เอาล่ะในที่สุดดาบและคทาก็มาสักทีผมบอกเลยว่าตอนที่ห้าสิบสามนี่กว่าจะมานี่รอจนลากขึ้นกันเลยทีเดียวและขอบอกไว้ตรงนี้เลยว่าตอนที่ห้าสิบสามเนี่ยแม่งเป็นตอนที่โคตรพีคแม่งพีคมากและถ้าคุณอยากจะรู้แล้วว่ามันพีคแบบไหนเตรียมน้ำเตรียมขนมให้พร้อมเลยแล้วไปดูคลิปนี้กันเลยดีกว่า Let's go อ่ะเปิดตอนห้าสิบสามมาแล้วก็เห็นจูเลียสตอนเด็กเลยและคำอธิบายเนี่ยก็บอกว่านายที่เจอกันในครั้งแรกอ่อนโยนและใจดียิ่งกว่าใครแต่ตัวนายที่ได้เจออีกครั้งในรั้วสถาบันกลับเป็นคนที่เย็นชายิ่งกว่าอะไรฉันคิดว่าตัวนายที่สมัยที่เพิ่งเจอกันครั้งแรกคงหายไปแล้วและภาพเนี่ยก็จะตัดมาตอนที่จูเลียสโดนแทงไปแล้วเขาเนี่ยก็ได้บอกกับเอมม่าว่าอ่าบ้าเอ้ยเพราะแกแท้ๆเลยไอ้คนไร้ความสามารถคนดีนี่มันจริงๆเลยนะและจูเลียสเนี่ยก็ได้จับข้อมือของเอมม่าและได้ใช้เวทมนต์น้ำแข็งของเขาผนึกอะไรสักอย่างเอาไว้ที่ข้อมือของเอมม่าอย่าเป็นอย่างน้องชายล่ะเอมม่าตัวของเอมม่าที่ได้ฟังคำคำนั้นของจูเลียสเธอเนี่ยก็รู้ได้เลยว่าสิ่งที่เธอคิดมันไม่ใช่เลยนายน่ะยังคงเป็นคนที่อ่อนโยนและใจดีเสมอมานายช่วยฉันที่ทำเรื่องแบบนั้นลงไปอ่ะซึ่งคนที่ผมสงสัยใน part ที่แล้วว่าเออมันคือใครวะอ๋อมันก็คือเอมม่านี่เองซึ่งตอนนี้เอมม่าเนี่ยก็พยายามเดินไปไหนสักที่และตัวของเธอเนี่ยก็บอกว่าพวกเอลที่รักษาบอกเอาไว้ว่าหากไม่มีผลึกน้ำแข็งนี้แล้วก็อาการบุปผากัดกร่อนนี่ก็คงจะเลวร้ายกว่านี้และตัวของฉันก็คงจะไม่รอดไม่รู้หรอกนะว่าใครเป็นคนละลายนายที่เป็นดั่งน้ำแข็งอันเย็นชานั้นแต่ว่าฉันจะตอบแทนนายให้ได้เลยจูเลียสแล้วผู้ช่วยเอลเนี่ยก็มาหาเอมม่าแล้วบอกว่าเอมม่าเคลเบอร์ท่านฟิลวิทท่านเรฟิยาซึ่งอาเจเอลหัวดำเนี่ยก็บอกว่าหากไปยืนในสนามรบแบบนี้สภาพเนี่ยคงจบไม่สวยแน่ส่วนแม่นางเอลผมสั้นคนนี้เนี่ยก็บอกไปว่าถึงอย่างนั้นก็ยังยืนยันที่จะไปเหรอคะทางฝั่งเอมม่าก็ยืนยันเสียงแข็งว่าของมันแน่อยู่แล้วสิเพื่อตัวของจูเลียสแล้วฉันเองก็ต้องสู้เหมือนกันตัวของแม่นางผมสั้นเนี่ยก็เลยบอกไปเลยว่าเข้าใจแล้วค่ะในฐานะผู้ที่ให้การรักษาตัวของฉันขอยอมรับการออกไปข้างนอกของคุณแต่ว่าทางพวกเราเองก็มีงานเล็กๆน้อยๆต้องทำเพราะงั้นคงให้ความร่วมมืออะไรมากไม่ได้เพราะงั้นช่วยรับดาบสั้นนี้ไปแทนก็แล้วกันนะคะทางฝั่งเอมม่าก็จับดาบสั้นนี้เอาไว้แน่นและตัวของเธอเนี่ยก็เดินจากไปซึ่งคุณเอลผู้ช่วยทั้งสองเนี่ยก็อวยพรและบอกว่าขอให้มหาต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์คอยคุ้มครองนะคะ อ่ะตัดภาพกลับมาสถานการณ์ปัจจุบันหลังจากที่โดนไอ้ปราสาทนั่นถล่มใส่ผมบอกได้คำเดียวฮะเละเละเป็นขี้เลยซึ่งสถานการณ์ตอนนี้ก็มีคนรายงานเข้ามาว่าบันนี่อาคารที่หนึ่งของปราสาทลอยฟ้าตกลงมาแล้วอะรักษาระดับความสูงจากภายนอกไม่ได้เลยส่วนทางอาคารที่สองเองก็ไม่สามารถควบคุมได้เช่นกันเพราะงั้นขอกำลังเสริมหน่อยอ่ะเราคนที่ได้รับบาดเจ็บนี่คือแบบโอ้โหบอกเลยว่ามีจำนวนมากมายก่ายกองแถมไม่พอนะเพลิงยังไหม้อีกต่างหากโอ้โหชิบหายเรียกหน่วยดับเพลิงเร็วส่วนทางฝั่งของอีนาหุ่นเชิดนี่คือแบบ พี่นาฏหมดแล้วเว้ยไม่เลวเหมือนกันนี่หว่าชานตัวของวิวกับเลียนาที่ได้ยินชื่อของชาญนี่ก็คือสงสัยเลยคุณชาญคนที่อยู่กับคุณคอยตลอดคนนั้นน่ะนะอย่าบอกนะว่าชายคนนั้นก็เป็นคนทรยศเหมือนกันอย่างนั้นเหรอทางฝั่งแม่นางหุ่นเชิดเนี่ยก็บอกไปเลยว่าข้าน่ะให้มันแทรกซึมเข้าไปโดยให้เป็นหุ่นเชิดแค่ครึ่งเดียวจะได้ไม่โดนจับได้ยังไงล่ะเพื่อที่จะได้ขยี้ระบบการทำงานสภาสูงของไอ้แว่นน่ารำคาญนั่นน่ะนะแต่ว่าก็เล่นเอาลุ้นสะแทบแย่แต่ก็ยอดไปเลยนี่หว่าช้าเอ้ย <laughs> ทางฝั่งของวิวในตอนนี้เนี่ยก็คิดในใจไปเลยว่าถ้าเกิดคุณคลอยเสร็จพวกศัตรูแล้วก็การคุ้มกันคอริสพาเนลก็ตกอยู่ในอันตรายนะสิถ้าเกิดปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไปต้องแย่แน่ไม่มีแผนอะไรอื่นเลยหรือไงเนี่ยและในตอนนี้นอกจากพวกวิวเนี่ยก็มีคนมาหาตัวของพวกเขาเจอตัวจนได้เชดศัตรูของจูเลียสพวกเราจะแก้แค้นให้กับจูเลียสเดี๋ยวนี้แหละคือมึงจะแก้แค้นนะกูไม่ว่าหรอกแต่ช่วยกรุณาสงสารน้องผู้หญิงข้างหลังด้วยโอ้โหหอบแหกๆเลยมึงทางฝั่งวิวตกใจมากรูไนท์โจชัวมาได้ยังไงวะเนี่ยหาหาพวกแกเป็นใครวะเนี่ยอ๋อ พอจะนึกออกแล้วไอ้เบ้าหน้าแบบนั้นน่ะที่แท้ก็เป็นไอ้พวกเศษขยะที่ก่อติดไอ้เด็กน้ำแข็งนั่นนั่นเองพวกแกอยากกลายเป็นหุ่นเชิดของข้าขนาดนั้นเลยหรือยังไงเฮ้อทางฝั่งเลียนาก็บอกไปเลยว่าเลิกพูดพร่ำทำเพลงสักทีถ้าเกิดว่าโค่นนักหุ่นเชิดอย่างแกได้รูปเกมการรบก็จะตกเป็นของฝ่ายเราพวกเราทุกคนที่อยู่ที่นี่จะเป็นคนจัดการแกเองทางฝั่งของไอ้หุ่นเชิดก็ไม่สลดเลยมันเนี่ยพูดไปเลยว่าอ๋อเหรอแต่ว่าโทษทีนะสิ่งที่พวกแกจะทำน่ะมันเปล่าประโยชน์เพราะเดี๋ยวพวกแกจะทำอะไรไม่ได้อีกแล้วยังไงล่ะเว้ยเอาเลยมอต้าเริ่มได้ทางฝั่งของอาเจมอต้านี่คือแบบอ่าเข้าใจแล้วจ้าเสร็จจังทางฝั่งพวกเราเองก็เตรียมตัวเสร็จแล้วล่ะแปดคนที่ล้อมชั้นหนึ่งไว้ได้เวลาล่าแม่มดแล้วและตอนนี้มอต้าเนี่ยก็ได้ยกดาบขึ้นไปแล้วก็มีแสงสีดำมากมายได้เปิดขึ้นมาจงเบ่งบานอย่างบ้าคลั่งพื้นที่ล่าของอสูรสเลมมาแกนและดูโอ้โหดอกฮิกัมบานะนี่คือแบบโอ้โหผุดขึ้นมาเต็มไปหมดเลยและดอกไม้ไม่เป็นสีดำด้วยนะประเด็นน่ะตัดภาพไปทางฝั่งน้องคอเลตที่ใช้โกเลมอยู่จู่ๆโกเลมเนี่ยมันก็ร่วงลงไปว่าวงแหวนเวทมันส่วนอาเจเลขาของเอลฟี่ตอนนี้นี่ก็คือแบบดอกไม้สีดำอย่างนั้นเหรอทางฝั่งอาเจพิธีกรตอนนี้ร่วงฮะร่วงจากไม้กวาดไปเลยส่วนไอหัวโล้นโรคจิตนี้เนี่ยมันก็พูดขึ้นมาว่าดูเหมือนงานศิลป์ที่ข้ากับชาวพัฒนาจะทำงานแล้วสินะ ซึ่งพวกโดรนสื่อสารตอนนี้เนี่ยก็ร่วงลงมาเช่นกัน ทางลีอาน่าที่เห็นโดรนร่วงลงมาเธอเนี่ยก็คิดว่าเวทมนต์ลงอาคมหยุดทำงานไม่พอตัวของเมซ่ายังหมดสภาพไปด้วยแบบนี้ พลังแบบนี้หรือว่าจะเป็นไม่ต้องรอลีอาน่าอธิบายฮะอาเจหุ่นเชิดนี่พูดขึ้นมาเลย เขตแดนพิเศษที่ใช้ประโยชน์จากสเลมยังไงล่ะ คนที่อยู่ภายใต้เขตแดนนี้จะไม่สามารถใช้เวทมนต์ได้ นอกเสียจากว่าคนที่ถือสเลมที่ทำขึ้นมาเป็นพิเศษนี้เท่านั้นนั่นนะอ่ะตัดภาพไปทางฝั่งสุดขอบตะวันตกของหอคอยชั้นที่หนึ่งทางทุ่งหญ้าโดดเดี่ยวหน่อย ซึ่งตอนนี้พวกตะแก่ธาตุดินเนี่ยถูกขังเอาไว้กับเออร์วินในพายุของเขาเลย ตัวของเออร์วินเนี่ยมันก็พูดขึ้นมาเลยว่า อีกเดี๋ยวชานก็คงจะทำลายคอริสพาเนลได้แล้ว แล้วพอถึงตอนนั้นพวกแกที่ตอนนี้ใช้เวทมนต์ไม่ได้ ก็ไม่มีหนทางที่จะหยุดได้แล้ว ทางมอต้าก็พูดเสริมไปว่าทำลายคอริสพาเนลได้เมื่อไหร่ผู้เฝ้ายามทุกชั้นก็จะโผล่ออกมายัวเยี้ยเต็มไปหมดเลย และทีนี้หอคอยก็จะถึงการล่มสลาย และพอเราช่วงชิงกุญแจผืนฟ้าบาอันได้เมื่อไหร่พวกเราก็จะเป็นฝ่ายชนะ ทางไอ้โรคจิตเนี่ยก็พูดไปว่า และพวกแกก็จะพ่ายแพ้ยังไงล่ะ ไอ้พวกหอคอยเอ๋ยทางฝั่งของพวกโจชัวที่ใช้เวทมนต์ไม่ได้นี่คือเจ็บใจจัดๆบ้าเอ้ยศัตรูของจูเลียสอยู่ตรงหน้าแล้วแท้ๆทางฝั่งตัวของวิวตอนนี้เนี่ยก็คิดในใจไปว่า นี่นะคือแผนของศัตรูเอาไว้เปิดศึกกับหอคอยอย่างนั้นเหรอ การจัดการมาเกียเวนเด้เองก็เป็นหนึ่งในแผนเอาชนะขั้นเด็ดขาดของพวกโกเทียสินะ ทางอาเจหุ่นเชิดเนี่ยก็พูดขึ้นมาเลยว่า ที่จริงแล้วพวกเราเองก็มีแผนล่อมาเกียเวนเด้มาอยู่หรอก แต่ในเมื่อพวกมันไม่มาก็ช่างมันเถอะ พวกแกก็นั่งดูพวกข้าทำลายหอคอยตราปิบๆไปก็แล้วกันนะ ตัวของวิวนี่คือคิดในใจแบบในหัวนี่คือคิดแผนหนักมาก และเขาเนี่ยก็คิดว่ามาหอคอยชั้นหนึ่งตอนนี้ก็มีแต่จะโดนปีบให้ตกอยู่ในสภาพใช้เวทมนต์ไม่ได้ก็เท่านั้น เพราะงั้นจะปล่อยให้มาเกียเวนเด้ตกอยู่ในอันตรายไม่ได้ แถมยังหวังกำลังเสริมไม่ได้อีก แต่ถึงอย่างนั้นถึงแม้พวกเราจะใช้เวทมนต์ไม่ได้ แต่พวกเราก็ยังมีดาบอยู่ ทางอาเจหุ่นเชิดนี่คือยิ้มหวานและบอกไปเลยว่า อย่าเหลิงนักนะไอ้พวกสวะ พวกแกคิดว่าข้าไม่วางแผนที่จะขยี้ไอ้เด็กใช้ดาบมาแล้วหรือยังไง และทางด้านหลังของอาเจหุ่นเชิดก็มีไอ้งูตัวนี้ที่มันต้องใช้เวทมนต์ฆ่าเนี่ยโผล่ออกมาสองตัวเลยทีเดียวเลียนากับวิวนี่คือตกใจเลย monster นี่มันวอชอูดนี่ทำไม creature ที่โผล่มาตอนเปิดงานเทศกาลทำไมพวกโกเทียถึงใช้งานมันได้ล่ะ อ๋อ เรื่องนั้นน่ะเหรอ ก็ต้องเป็นฝีมือของชาญอยู่แล้วสิ แถมพวกมันเองก็ยังโผล่ออกมาจากปราสาทลอยฟ้าที่ยึดการควบคุมไปได้แบบไม่หยุดไม่หย่อนเลยล่ะ โอ้โห บอกเลยว่าเคิร์ดฟินเลย ทางฝั่งของไอ้ monster นี่มันก็โจมตีมาใส่ตัวของวิลแต่ว่าตัวของเขาก็หลบออกไปได้ ไม่พอทางอาเจหุ่นเชิดก็ใช้โซ่เนี่ยใส่ตัวของวิลแต่วิลเองก็ปัดการโจมตีนี้ออกไปและในใจของวิลก็คิดว่าจินตะซาตาใช้สู้ได้ก็จริง แต่จำนวนมากเกินไปซ้ำยังต้องเจอกับเวทมนต์ของศัตรูอีก ถ้าขืนเป็นแบบนี้แล้วก็ปกป้องพวกลีอาน่าไม่ไหวแน่ ส่วนพิธีกรรมเวทมนต์ใหญ่ขนาดปิดล้อมหอคอยชั้นที่หนึ่งได้ทั้งชั้นแบบนี้ ถ้าเกิดทำลายมันไม่ได้ ทุกคนก็ต่อสู้ไม่ได้ จุดกำเนิดเขตแดนมีทั้งหมดเจ็ดไม่สิมีแปดเพราะงั้นขอแค่ทำลายบางจุดของมันได้ก็เพียงพอแล้ว อุ๊ยตายตายไอเด็กเวรตัวของนายคิดอยากจะทำลายจุดกำเนิดเวทมนต์นั้นสินะ แต่ว่ามันเปล่าประโยชน์ว่ะเพราะผู้ใช้เวทอย่างแกถูกตึงเอาไว้ที่นี่แล้วยังไงล่ะ แกรู้ใช่ไหมล่ะว่าไม่มีอะไรไร้ประโยชน์ไปกว่านักเวทที่ใช้เวทมนต์ไม่ได้อีกแล้วเว้ย <laughs> ทางเอมม่ากระแทงใส่อาเจหุ่นเชิดไปแต่แทงไม่โดนว่ะอ้าวอ้าวเป็นอะไรไปล่ะเอมม่าเธอน่ะถือของแบบนี้เนี่ยมันอันตรายอยู่นะ ต้องบอกเลยว่าเอมม่าโดนทีไปทีเดียวปิ้วไปเลยฮะ คนเขาอุตส่าห์ดูแลแกที่เข้ากลุ่มอำนาจมาเป็นอย่างดิบอย่างดีเนี่ยแกตอบแทนเขาแบบนี้เหรอฮึทางเอมม่าตะโกนใส่ไปเลยว่าคุณโมนิก้าฉันน่ะจะไม่ยกโทษให้กับตัวของคุณเด็ดขาดและฉันเองก็จะจัดการคุณที่นี่เพื่อเป็นการแก้แค้นให้กับจูเลียสที่ช่วยตัวของฉันเอาไว้จูเลียสเหรอเฮ้เฮ้เฮ้เธอพูดอะไรอยู่เนี่ยเอมม่าเอ๋ยคนที่ฆ่าไอเด็กน้ำแข็งนั่นมันก็แกเองหรือเปล่าตัวของแกฆ่ามันแบบไร้ความปราณีแถมซัดเวทมนต์ใส่แบบเต็มแรงจนไอเด็กเวรนั่นตัวเป็นรูโบเลยนะและสิ่งที่แกทำมันก็เป็นฝีมือแกทั้งนั้นเลยนี่นาเอมม่าทางลูไนท์กับโจชัวก็พูดขึ้นมาเลยว่าไม่ใช่เอมม่าหรอกแกตั้งหากแกเป็นคนควบคุมเอมม่าแล้วไปฆ่าจูเลียสแต่อาเจหุ่นเชิดก็พูดสวนขึ้นมาว่าผิดแล้วล่ะเป็นเพราะพวกแกตั้งหากที่มันอ่อนแอเกินจะเยียวยาจนโดนฆ่าเชิดได้ง่ายๆต่างหากไอ้พวกอ่อนแอมันต้องถูกผู้ที่เก่งกว่าช่วงชิงทุกสิ่งทุกอย่างไปนั่นน่ะคือกฎที่แสนเรียบง่ายของโลกใบนี้เหมือนอย่างที่ไอ้พวกหอคอยมันทำกับข้ามาตลอดยังไงล่ะแต่เอาจริงๆไอ้เด็กน้ำแข็งนั่นน่ะมันโคตรบ้าเลยว่ะทั้งทั้งที่แสดงพลังไปตั้งขนาดนั้นตอนเปิดงานแท้ๆแต่เพราะดันพยายามช่วยพวกสวะอ่อนแอนี่สิถึงได้ตายห่าตายโหงแบบง่ายๆอย่างนั้นช่างน่าสมเพชเวทนาจนอยากจะหัวเราะออกมาเลยล่ะ <laughs> ไม่ใช่นั่นนะไม่ใช่หรอกนะตัวของเขาไม่ได้น่าสมเพชสักหน่อยจูเลียสเลนเบิร์กคือคนที่ยิ่งทนงในศักดิ์ศรีมีคนที่ร้องไห้เพื่อตัวของเขาตั้งมากมายขนาดนี้ต่อให้เขาจะเย็นชาเหมือนน้ำแข็งหรือช่างเหน็บแนมแค่ไหนแต่ก็มีคนที่ได้รับการช่วยเหลือจากการกระทำของเขาอย่างฉันอยู่จูเลียสเลนเบิร์กทั้งอ่อนโยนใจดียิ่งกว่าใครหน้าไหนฉันน่ะไม่มีวันยอมให้คนอย่างคุณมาว่าเขาได้หรอกทางอาเจหุ่นเชิดคือยิ้มแย้มแจ่มใสและพูดไปเลยว่าอ่าอย่ามาโอดครวญร้องไห้น่ารำคาญได้ป้าไอเด็กเวรถ้าเกิดแกเชื่อมั่นในตัวมันขนาดนั้นงั้นก็ลองอ้อนวอนขอให้ไอ้จูเลียสคงที่เก่งนักหนาอะไรนั่นที่ตายห่าไปตั้งนานแล้วมาช่วยอีกสักรอบไหมล่ะเพราะถ้าเกิดแกให้มันมาช่วยไม่ได้งั้นก็เลิกเพ้อเจ้อไร้สาระกันแค่นี้เพราะเดี๋ยวฉันจะพาแกไปลงหลุมเดียวกับไอเด็กเหลือขอนั่นเองไม่นะเอมม่าและจู่ๆก็มีเสียงเสียงหนึ่งพูดขึ้นมาว่าจงเชื่อมโยงเสียความทรงจำของเจ้าสุสานน้ำแข็งร่ำไห้สเตเรียคอรุสต้องบอกเลยว่าจังหวะนี้นี่คือน้ำแข็งโผล่ออกมาแบบตุ้มตามเลยฮะโอ้โหโคตรอลังการและทางอาเจหุ่นเชิดก็โดนเวทมนต์น้ำแข็งนี้แช่แขนขวาไปเรียบร้อยเฮ้ยแกน่ะทำอะไรฮะแล้วพ่อหนุ่มปริศนาคนนี้ก็ได้แช่แข็งเพื่อนร่วมงานของเขาเป็นไอติมไปแล้วเรียบร้อยอันที่จริงก็มีเรื่องอยากจะพูดเยอะอยู่แต่แกผิดเองนะที่ดันปูทางประมาณว่าลองช่วยดูให้ได้สิมาซะอลังการขนาดนั้นน่ะมาแล้วตัวละครที่ผมชอบลองลงมาจากหนองคอเล็ตโอ้โหไอ้เหี้ยมันยังไม่ตายจริงด้วย <laughs> บักเลี้ยวล้อสองหน่อนี้พอได้เห็นว่าจูเลียสยังมีชีวิตอยู่กองเขานี่คือร้องไห้งองแงกันเลยทีเดียวโอ้โหนายเดี๋ยวหัวกูกลับมาแล้วทางเอมม่าที่เห็นแบบนี้ตัวของเธอเนี่ยก็กั้นน้ำตาเอาไว้ไม่อยู่เลยถึงขั้นกับร้องไห้ออกมาเลยทีเดียวเอ้าจงร้องไห้และยินดีเสียเจ้าพวกสามัญชนหน้าโง่เพราะว่าฉันคนนี้กลับมาจากสุสานแล้วยังไงล่ะ โอเคก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับตำนานดาบและคทาในตอนที่ห้าสิบสามผมบอกเลยว่าตอนนี้นี่โคตรพีคแม่งพีคมากไอ้เหี้ยเอ้ยมันกลับมาแล้วจูเลียสกลับมาแล้วเว้ยแล้วคือพี่แกกลับมานี่คือแบบโอ้โหอลังการจัดแล้วประเด็นคือพี่แกมาตอนแบบโอ้โหบอกเลยว่าสถานการณ์กำลังสิ้นหวังพี่แกเปิดตัวมานี่ความหวังมาเต็มและประเด็นคือมันจบแบบนี้เนี่ยกูอยากให้ตอนห้าสิบสี่มันมาพรุ่งนี้เลยอ่ะโอ้โหค้างคาเหลือเกินแต่ไม่เป็นไรไม่ต้องห่วงเพราะถ้าเกิดตอนห้าสิบสี่มาปุ๊บเดี๋ยวผมรีบทำลงให้เลยเพราะงั้นถ้าเกิดคุณไม่ว่าอะไรอย่างน้อยๆก็ช่วยกันกดไลค์คลิปนี้ให้ถึง หนึ่ง พันห้าร้อย ไลค์ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนั่นเอง และถ้าเกิดคุณกดไลค์กันแล้วก็อย่าลืมกด subscribe กันไว้ด้วยล่ะเพื่อที่จะให้ช่องเราเนี่ยไปถึง หนึ่งแสน sub เร็วๆ แล้วผมเองก็อยากจะบอกเอาไว้เลยว่าถ้าใครอยากดูคลิปก่อนใครเนี่ยผมแนะนำให้กดสมัครสมาชิกเลยเริ่มต้นเพียง สามสิบห้า บาทเท่านั้น และผมรับประกันเลยว่าทุกคนเนี่ยจะได้ดูคลิปก่อนใครแน่นอนเพราะงั้นอย่าลืมกดสมัครสมาชิกกันล่ะโอเคขายของกันเรียบร้อยเอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามเอาไว้ด้วยล่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปได้ออกมาเร็วๆนะโอเคยังไงวันนี้ก็หมดเวลาของผมแล้วเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมตัวของผม Gussy ขอตัวไปนอนก่อน see you good night แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมไปละ bye bye แล้วก็อย่าลืมดื่มน้ำกันเยอะๆนะครับ